กำลังงามคะน้ารอบแรกของปี ปลูกทุกปีเลย อืมกรอบ ให้ยังกินเอาเมนูขอมา อืม ก็มากินดิบ มันสดกรอบแซ่บ อืม อืมเร่ สวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันกับยามค่ำยามแลงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้ากับ
สวัสดีจ้า
คนสวยคนสวยกินข้าวเหนียวกับอะไร มาได้จะเอา
กินกับไก่
พอท่านในจวดอยู่คนลืมอย่าสร้าง ลืมแนวว่าความลูกกับมาเฟียไม่น้องเขาเลยจะตำบักแตง
กินกับไก่
ไก่ที่ไหนเนื้อปิ้งปิ้งเนื้อ
เนื้อปิ้ง
ปิ้งเนื้ออืม อย่าสร้าง
กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับเนื้อปิ้งปิ้งเนื้ออืมมาจากพี่น้องจ๋าโอ้ยปวดแขนโยกบ่ได้ทางนี้ <laughs> อย่าสร้างกินก้อนเข่าจากคนว่ามันยังว่าเป็นสร้างอย่าสร้างเด็กน้อย
มันมีมันยังบ่มา
ยาเพิ่นไปวัดอืมป้าพี่น้องเบิ่งผักข่อยอืมตั้งแต่งานสั่งบอก คะน้าสดๆมาจากสวน ผักกาดคอสสดๆมาจากสวนสลัดม่วงมาจากสวน กินกับปิ้งเนื้อค่ะ ปิ้งเนื้อทำเองนี่ค่ะ ปิ้งเนื้อสิ้นหลอดก็ว่าไป กับตำบักแตงพี่น้องก็อยากกินข้าวกับตำบักแตง บ่ได้อยากกินน้ำกันมาเด้อ มายามค่ำ ตำบักแตงวงจันทน์แหมบ่ได้เคยกินบ่ เด้อ อืม เรื่องนั้นมันก็ ตรวจ ต้องการงานสั่ง หมัก คะน้ากรอบๆมันจะสวยเลยเนาะ กำลังงามคะน้ารอบแรกของปี ปลูกทุกปีเลย อืมกรอบ อืม ให้ยังกินเอาเมนูขอมา อืม ก็มากินดิบ มันสดกรอบแซ่บ อืม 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 เสียงดนตรีตาติดลิขสิทธิ์เนาะ จะมีวงดนตรีไหม อืม บรรยากาศมันดีเนาะ ไม่อย่างไรลูก อืมแซ่บบ่ลูก
อืม
ลูกเขากินข้าวเหนียว กับเนื้อปิ้ง เนื้อปิ้งทำเอง เนื้อปิ้งติดมัน อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไม่เอาเอาเรียนทำไมดื้องั้นล่ะ เนาะป้าชีวิต อืมมันเลอะใส่ แต่มาแตงแบบว่า เพราะแม่เขาพาตัด วงจัด ดื้อ ไม่เอาลูก จะพูดก็พูด นางมาหรอ จะเห็นใครบ่ จะเห็นใครบ่ อืมบังหน้าบังตา อืมกัดคอกันนะ
Mamie.
ไปหาเอา อืมงาคนมา
Colline. Tu manges? Ah, c'est bien, tu manges.
อืม
Qu'est-ce que tu manges? Ouh, des brochettes. Miam, miam.
De brochette de poulet.
<laughs> Mom, from garden.
Ah,
You can see me. <laughs>
les courgettes et les tomates?
จ้ะ
Hmm.
คุ้มบ่
En fait, les trois, ils jouaient à cache-cache. Regarde ce que j'ai trouvé.
Ah, ça, c'est bien. Ah, bah, c'est bien, tu la gardes.
อืม
Moi, je la veux pas.
มักตวัด
Par terre, monsieur.
Ouais, bah, c'est bien.
Il est mort, l'insecte.
ก็บ่เห็นหยังค่ะ
Pauvre insecte.
ปวดขาแม่
Mais non, mais c'était une mouche.
On va voir si on peut peut-être arroser pour voir papa.
Regarde, elles sont toutes fanées.
Oui, pas tous.
แซ่บ
Il y en a qui sont fanés, mais là, je ne les ai pas coupés encore.
แซ่บเลย จ้ะเด้อ
Je ferai demain. Peut-être maintenant, tu vois, ça dépend.
ทำแสงสุดเอาเลยเดี๋ยวนะ ปวดแขนแม่ อืม เป็นกระปวด อืม อืม ดูแล้ว ซีมิ
Non. Oui, les
ร่างกายงานสัก อืม จับ บินเหนื่อยไหมแทบอ่ะ
Ah, yum, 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 yum.
อ๋อจะเฮ็ดแม่งทำไม กินข้าว แมงวันกินบ่ล่ะ มันกินทั้งแลนเลย นั่งกินดีๆมันอิ่มตลก อืม ชอบชอบปะ นั่งมันกัน ชอบปะ อืม ปิ้งเนื้อแซ่บติดมัน แซ่บไหมจ๊ะ ซอสแม็กกี้อร่อย มันซ้อนผัก ขอเมนูคะน้ามาอืม เราจะมามากินแบบว่า ซุปมา ผักปลอดสารพิษ อืม กัดคอยบางทีหน่อย บริษัทมีขอทายรูปนี้ งงมากครับ <laughs> แตกนอแตกแหนงมา ครับ แม่เอากระดาษมาไว้แต่ กระดาษแม่ไม่แต่ อืมแซ่บจริงอ่ะกินไหม
Maman, je
<laughs>
Aidez-moi.
Je te cherchais.
Mamie, dépêche-moi.
T'en es où pour nous?
J'ai coupé vite fait des, des légumes.
พอเห็นบาร์บีคิว อย่าง
Poulet.
กำลังดังไฟ
Poulet quoi? Qu'est-ce qu'il y a?
Je t'avais dit qu'on pouvait faire du poulet. Mais poulet, faut absolument bien. Là, ici, j'ai tout
แม่กระดาษ ไว้ใส่
Ben, moi j'étais à la messe, je viens d'arriver.
Et je t'ai pas dit que tu t'es pas allé à la messe.
ลายแม่กระดาษไว้ใส่
Tu me demandes. Tu vois, t'es venu, tu m'as demandé. Tu me dis?
Est-ce que j'ai le temps de d'arroser les roses? Oui.
ก็เปลี่ยนท่าหลายท่าเลยจ้ะปวดขาอืม รอเด้อ ทำงานมาไหมมานั่งทับขา หาเก้าอี้มานั่ง <laughs> ก็แซ่บปะขนา คะน้ากับตำแตง อืม คนนี้นะเป็นเนื้อ อืม เป็นกระดาษมาปะ แม่เอากระดาษเช็ดชู่ไว้ใส่
Maman.
ไล่ออกใช่ไหม เพิ่ม กินในเฮียนปะ
Maman.
มาหาแม่มา <coughs> ไม่กินหรอก มันตอบไม่ใช่ <laughs> มากินเนื้อตัวลูก คำแบบ พี่น้อง ห่อสลัดห่ออัน ห่อเมี่ยงเนาะอืม อืม น้ำหลายห่อเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะอืม ผักค่อยงามค่ะ ได้ฝน เอามาอ่างค่ะพี่น้อง เรียกอวดจากอ่างจ้ะ ผักค่อยปลูกเองเนาะค่อยภูมิใจ <laughs> มันไม่ตีม เอาข้าวเหนียวมา จกเอาเนี่ย มือมันยังเผ็ดเผ็ดอยู่อืมเอา มันสิกินเบิดก่อน มันมากินเนื้อก็ค่อยมา ลูกข่อย แต่ว่าซีฟู้ดบ่เอา ซีฟู้ดแหลมปะ ลูกข่อยบ่มากินซีฟู้ด
Maman. Mmh.
Tu vas m'aider, puis toi, faut que tu manges.
Bon.
But อืม
It's with the other, no?
Comment on fait?
ก็น่า
You cannot.
Comment tu vas faire?
Ben, je sais pas, je crois qu'il faut que j'aille sur le sur l'escalier.
I can do but uh, when I come back
Qu'est-ce qui se passe?
Viens, je vais aller ouvrir le, radi- le machin. On peut le faire depuis l'escalier.
อืมยาข่อยค่ะ สวัสดีค่ะย่า สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนอยากเห็นยาข่อยนะคะ แม่ย่า
Pousse.
แม่ย่าคนสวย แล้วหนุ่มค่ะ เอ้ยหัวต้นไม้ เอ้ยหัวต้นไม้แล้วพี่น้อง
Merci.
เออ นายหัวต้นไม้ เอาไม่ต้องจ่ายงานของหัวดอกไม้ เขาจะไปนั่งกินทั้งโต๊ะอืม ขวางทางงาน <laughs> แล้วกินไออิ่มแล้วจัดเด้อ
Tu veux mouiller ton riz?
Oui, c'est bon.
พอจ้า
Oh, mais ça, c'est pas, c'est pas de l'eau, euh, non.
มาคลิปนี้ของสาว เดือนตะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> หุ่นไว้ได้จ้ะทางเอ่อสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำตาสวดสาวเดือนชาแนลฝากกดติดตาม
Non.
ไปเอา ฝากกดติดตามรับชมให้ได้จ้ะเด้อวนเวียนอยู่เนี่ยจ้ะลูกข่อยอืม กวนกวนแม่ พอกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ